คุณเคยรู้สึกไหม ว่าหัวใจของคุณเริ่มห่างไกลจากพระเจ้า ว่าความร้อนรนในจิตวิญญาณที่เคยมี ตอนนี้มันเงียบหายไป คุณยังอ่านพระคัมภีร์อยู่ แต่ไม่รู้สึกถึงชีวิต คุณยังอธิษฐานอยู่ แต่ไม่รู้สึกว่าพระเจ้าทรงฟัง และในใจลึกๆ คุณรู้ว่าคุณหลงทางไปไกลจากพระองค์ บางครั้งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเริ่มเดินออกจากทางของพระเจ้าเมื่อไหร่ แต่วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังเตือนคุณอย่างอ่อนโยนว่า ถึงเวลาแล้วที่จะกลับบ้าน นี่ไม่ใช่แค่การเรียกธรรมดา แต่นี่คือเสียงของพระบิดาที่ยังคงรักคุณเหมือนเดิม แม้คุณจะล้ม แม้คุณจะพลาด พระองค์ยังคอยรอคอยคุณด้วยความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยน พระองค์กำลังพูดกับคุณตอนนี้ว่า ลูกเอ๋ย กลับมาหาเราเถิด อย่าปล่อยให้ความบาปหรือความรู้สึกผิดฉุดรั้งคุณไว้อีกต่อไป เพราะนี่คือเวลาแห่งการกลับใจใหม่ นี่คือเวลาที่พระเจ้าจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง
บาปไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำผิด แต่มันคือกำแพงที่ค่อยๆสร้างขึ้นระหว่างเรากับพระเจ้า มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ จากความคิดเล็กๆ ที่เราคิดว่าไม่เป็นไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป บาปนั้นค่อยๆกัดกินหัวใจเรา จนความสว่างในใจเริ่มดับลงโดยไม่รู้ตัว บาปทำให้เราห่างจากพระเจ้า มันทำให้เราไม่กล้าอธิษฐาน ไม่กล้าเปิดพระคัมภีร์ และไม่กล้ามองพระองค์ด้วยสายตาแห่งความรักอีกต่อไป แต่นี่คือความจริงที่งดงาม ไม่ว่าคุณจะทำผิดมากแค่ไหน พระคุณของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นเสมอ ไม่มีใครบาปเกินกว่าที่พระเจ้าจะให้อภัยได้ เพราะบนไม้กางเขน พระเยซูได้จ่ายราคานั้นแทนคุณแล้ว พระคัมภีร์ในกิจการบทที่ 3 ข้อ 19 บอกว่า เพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่และหันมาหาพระเจ้า เพื่อว่าความผิดบาปของท่านจะได้รับการลบล้าง และเพื่อว่าจะมีเวลาที่สดชื่นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า การกลับใจใหม่ไม่ใช่แค่พูดคำว่าขอโทษ แต่คือหันหลังให้กับบาป และหันหน้ากลับมาหาพระเจ้า คือยอมให้พระองค์ชำระใจของเราให้สะอาดอีกครั้ง และเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางแห่งความสว่าง อย่าปล่อยให้บาปมาปิดกั้นเสียงของพระเจ้าในชีวิตคุณ อย่าปล่อยให้ความละอายทำให้คุณหนีจากพระองค์ เพราะพระเจ้ามิได้รอคุณด้วยความโกรธ แต่พระองค์รอด้วยความรักและความเมตตาอันล้นหลาม
นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ในตอนนี้ พระเจ้ากำลังเรียกคุณอยู่ เสียงของพระองค์อาจไม่ดังจนโลกได้ยิน แต่มันดังชัดในหัวใจของคุณ เสียงที่พูดเบาๆว่า ลูกเอ๋ย กลับมาหาเราเถิด บางทีคุณอาจจะคิดว่า ฉันทำผิดมากเกินไปแล้ว พระเจ้าคงไม่ต้องการฉันอีกต่อไป แต่คุณรู้ไหม พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งที่คุณทำและยังรักคุณเหมือนเดิม พระองค์ไม่รังเกียจบาดแผลของคุณ ไม่รังเกียจอดีตของคุณ เพราะสิ่งที่พระองค์ต้องการคือหัวใจที่ยอมกลับมา อย่ารอจนถึงวันพรุ่งนี้ อย่าคิดว่าคุณต้องดีขึ้นก่อนถึงจะกลับมาหาพระเจ้าได้ เพราะความจริงคือ คุณต้องกลับมาหาพระเจ้า เพื่อให้พระองค์ทำให้คุณดีขึ้น พระเยซูตรัสว่า ดูเถิด เรากำลังยืนอยู่ที่ประตูและเคาะ ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปในบ้านของเขา และร่วมรับประทานอาหารกับเขา และเขาจะร่วมรับประทานกับเรา วิวรณ์3ข้อ 20 พระเจ้ากำลังเคาะประตูหัวใจของคุณอยู่ตอนนี้ คำถามคือ คุณจะเปิดประตูให้พระองค์หรือไม่ อย่าปล่อยให้เสียงของโลกทำให้คุณเมินเฉยต่อเสียงของพระเจ้า อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความละอายมาปิดกั้นโอกาสนี้ไป เพราะนี่อาจเป็นเวลาของคุณ เวลาที่พระเจ้าจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิตของคุณ พระองค์ยังรออยู่ด้วยความรักอันไม่มีเงื่อนไข และพระหัตถ์ของพระองค์ยังยื่นออกมา พร้อมจะดึงคุณกลับเข้าสู่อ้อมกอดของพระองค์อีกครั้ง
เมื่อเรากลับใจใหม่จริงๆ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นภายในใจเรา การกลับใจใหม่ไม่ใช่แค่การเสียใจต่อสิ่งที่ทำผิด แต่มันคือการเปลี่ยนทิศทางของชีวิต จากทางที่มุ่งไปสู่ความมืด กลับมาสู่ทางแห่งความสว่างของพระเจ้า และทันทีที่คุณหันกลับมา พระเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์เข้ามา เพื่อชำระคุณจากความผิด พระองค์ไม่เพียงให้อภัยคุณ แต่พระองค์ยังฟื้นฟูจิตวิญญาณของคุณให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพราะนั่นคือสิ่งที่พระคุณทำได้ พระคุณไม่ได้แค่ลบล้างอดีตของคุณ แต่มันสร้างคุณใหม่จากภายใน พระเยซูไม่เพียงตายเพื่อให้อภัยคุณ แต่พระองค์เป็นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อให้คุณมีชีวิตใหม่ในพระองค์
และเมื่อคุณกลับใจจริงๆ คุณจะรู้สึกถึง อิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากความละอาย อิสรภาพจากบาปที่เคยผูกมัดคุณไว้ และอิสรภาพจากเสียงในใจที่บอกว่า ฉันไม่คู่ควร เพราะในพระคริสต์ คุณได้รับการให้อภัยแล้ว คุณได้รับการไถ่แล้ว และคุณเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าก็ล่วงไป ดูเถิด สิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นแล้ว 2 โครินธ์บทที่ 5 นั่นคือพลังของการกลับใจใหม่ มันเปลี่ยนชีวิตที่แตกสลาย ให้กลับมามีความหมายอีกครั้ง มันเปลี่ยนหัวใจที่แข็งกระด้าง ให้กลับมานุ่มนอนต่อพระเจ้า และมันเปลี่ยนคนที่เคยหลงทาง ให้กลายเป็นพยานแห่งพระคุณ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกครั้งที่คุณกลับใจ พระเจ้าทรงเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ในชีวิตของคุณเสมอ
ตอนนี้พระเจ้ากำลังรอคุณอยู่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง พระองค์ไม่ได้รอคุณเพื่อจะกล่าวโทษ แต่รอเพื่อจะกอดคุณกลับเข้ามาในอ้อมแขนของพระองค์อีกครั้ง ไม่มีบาปใดใหญ่เกินกว่าพระคุณของพระเจ้า ไม่มีอดีตใดลึกเกินกว่าที่พระองค์จะไถ่ได้ และไม่มีหัวใจใดแตกเกินกว่าที่พระองค์จะเยียวยาได้ เพราะสิ่งที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่คำพูดสวยงาม แต่คือหัวใจที่ถ่อมลงและกลับมาหาพระองค์ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังพูดกับคุณตอนนี้ อย่าหนีอีกต่อไป อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป ขอให้คุณหลับตาแล้วพูดกับพระเจ้าด้วยความจริงใจว่า พระเจ้า ข้าพเจ้าขอโทษสำหรับบาปทั้งสิ้นในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกลับใจจากทางที่ผิด และขอหันกลับมาหาพระองค์ด้วยสุดใจ ข้าพเจ้าขอมอบชีวิตให้พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ขอพระองค์ทรงล้าง ขัดเกลา และสร้างข้าพเจ้าใหม่อีกครั้ง ตั้งแต่วันนี้ไป ขอให้ข้าพเจ้าเดินกับพระองค์ และใช้ชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ อาเมน และตอนนี้ สวรรค์กำลังชื่นชมยินดี เพราะลูกคนหนึ่งได้กลับบ้านแล้ว อย่ากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าในวันนี้ และให้พระองค์นำทางคุณทุกย่างก้าวจากนี้ไป